เข้าวัดกราพระชำระจิตใจร้อนรุ่มสวงในอาศัยวัดว่าบันเทาผิดหวังใจป่วยโชคไม่อำนวยช่วยเราเปิดใจรับเอาพระธรรมปัดเป่าดวงมา เถิดนะอย่าได้โอกาพระพุทธรักษาพระธรรมมาช่วยป้องกันพระสงฆ์นาบุญช่วยลุ่นหนุนทางสวรรค์ปัญหาจบพลันเพียงทันสงบอุรา ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มันหายใจเข้ารู้ทันหายใจออกมันภาวนาจิตแจ่มใสเพราะได้รับการศึกษาสินสมาธิปัญญาดีกว่าปริญญาทุ่ว เข้าวัดกราบพระพึ่งพุทธคุณอาศัยใบบุญนุนนำให้ถึงเส้นชัยรักแล้วอกหักพระธรรมจะรักษาใจกราบพระครั้งใดชํำระกจิดใจ හා හා හ